วันนี้ป้าจะทำน้ำยาป่าปลานิลจ้า ป้าใช้ปลานิลนี่ปลานิลป้า ปลานิล3 ตัว แล้วก็ใส่ตีนไก่ด้วยนะตีนไก่นี่ต้มสุกแล้วนะ นี่เครื่องแกง พริกแกงเผ็ด เดี๋ยวลงให้ใต้คลิปนะ วิธีปรุงพริกอะเนาะ แล้วก็ต้นหอมโรยหน้า ไอตอนต้มปลาเนี่ยป้าจะใส่เครื่องเลยนะแต่ป้าไม่ได้ต้มตอนต้มให้ดู ก็จะใส่หอม แล้วก็พริก แล้วก็ใส่นะไม่ให้ค่ะมีหอมมีพริกมีตะไคร้เราใส่ลงไปเลย เดี๋ยวดูป้าทำจ้า เครื่องปรุงไม่ได้วางนะเดี๋ยวปรุงลงหม้อเลยจ้า ละลายน้ำแกงจ้ะ ใส่พริกลงไปแล้วนะนี่ ป้าไม่ได้ผัดนะ จะผัดก็ได้นะพริกเนี่ยแต่ป้าไม่ได้ผัดนะ ขี้เกียจกินมันๆไง เพราะว่ามีไขมันในเลือดเลย จึงงดมันๆเนาะ เลยไม่ได้ผัดพริกนะ เดี๋ยวไม่ป้าไม่ผัดแต่ผัดแล้วมันจะหอมหน่อยไม่ต้องผัดก็ได้ผัดก็ได้แล้วแต่เรา แล้วแต่เราสะดวก ที่ไม่ผัดเพราะว่าไม่อยากกินน้ำมันเยอะ เรามีไขมันในเลือดแล้วก็เราไม่อยากกินน้ำมันเยอะ น้ำเดือดแล้วจ้ะ ใส่ปลาลงไปละลายเลย ในปลานี่มีกระชายด้วยนะ ลืมบอกนึกไม่ออกลืมบอก ปลาที่ป้าปั่นในปั่น ปลามีกระชาย มีกระชายมีหัวหอม มีพริกต้มพร้อมหมด ต้มหอมต้มพริกต้มกระชาย ต้มตะไคร้แล้วก็เอามาคั้นรวมนะเราทำมานะน้ำยาป่าเนาะจะเป็นแบบนั้นแหละ คนจ้ะ คนจ้ะเดี๋ยวเป็นลูก ละลายมาแล้วละลายน้ำแกงส้มมาเลย เราต้องคนให้เขากระจายเลย ทำไม่ยากน้ำยาป่าทำง่ายมันยากตอนเราเตรียมเครื่องแหละ เราจะต้องเตรียมแบบ ทางโกกเครื่องแกง ต้มปลาก็ต้องเอาปลาเอาเครื่องแกงลงไปใส่ในปลาต้มเรา แล้วก็เอามาตำแล้วก็บีบ บีบเอาแต่ไอ้นั่นเขา น้ำเขาเครื่องเขา กากเขาทิ้งไป ถ้าเราไม่เอาก็ได้ มันจะแยกกันนะระหว่างน้ำพริกแกงกับเครื่องที่เราต้มเนี่ย ปรุงรสเลยจ้ะ ใส่เกลือ ใส่เกลือนะ เกลือช้อนชาหนึ่ง เกลือ 1 ช้อนชา จะใส่น้ำปลานิดหน่อย แล้วจะชิมก่อน น้ำตาลจ้ะ 2 ช้อนชา อ๋อ 3ก็ได้ ถ้าใช้ช้อนใหญ่ก็ช้อนหนึ่งเนาะ ตอนนี้ป้าใส่3ช้อน 3 ช้อนชา ป้าลืมบอกไปว่ากระชาย ใช้1 ขีดนะ ถ้าใครไม่มีกิโลก็ กะเอาประมาณ กำมือเราใหญ่ๆอ่ะ เต็มกำมือใหญ่ๆเราอ่ะ แล้วแต่เนื้อปลาด้วยนะ ปลามากปลาน้อย ถ้าปลามากก็ต้องเพิ่มตามสัดส่วนของที่เราทำนะ ขนมน้ำยามันต้องแบบกลิ่นกระชายต้องหอม อ่อนกระชายก็ไม่ได้ ไม่อร่อย นี่ใส่น้ำปลาร้า น้ำปลาร้าสำเร็จรูปจะดำหมีเลย มาใส่ลงไปนี่หมดสวยเลยเนาะ 1 ทัพพี ไหมน้ำจะขุ่นเลยนะ พอใส่ลงไป แล้วก็จะใส่ไก่แล้วจ้า น้ำเดือดแล้วใส่ไก่จ้ะ ไก่นี่ป้าใช้สับเป็นชิ้นเล็กๆเนาะ ได้เวลาเรากินจะได้ง่ายหน่อยไง ถ้าไม่สับก็ไม่ไหว กลางขาเกงกลางแขนกลางขาเลยเนาะ วันนี้ไม่ใส่ลูกชิ้น ใส่เป็นไก่แทน เขาอยากแทะกัน เดี๋ยวป้าขอชิมใหม่ เพราะเมื่อกี้ป้าเติม น้ำตาลไปอีก ช้อนหนึ่ง ช้อนชาแล้วก็ เติมน้ำปลาไปอีกช้อนหนึ่ง แล้วชิมก่อนว่า ได้ยัง อร่อยแล้ว จะต้มให้ไก่ เปื่อยเข้ากับน้ำ เข้ากับน้ำอันนี้เราก่อน เข้ากับ เครื่องแกงก่อน ต้มไก่อีกหน่อย ป้าจะเอา หัวของต้นหอมใส่ไปก่อน พอสุกยาก แล้วรออีกแป๊บนึง ให้ไก่ นิ่มซะหน่อย ให้เขาเข้าไปใน เครื่องแกงเข้าไปในเนื้อไก่จะได้อร่อย ใส่จ้ะใส่หัวต้นหอม ใส่หัวต้นหอมลงไป หัวต้นหอมลงไปก่อน นี่จ้ะ เดี๋ยวป้าจะจัดจานนะ ป้าตักแล้วจ้ะ ป้าตักเสิร์ฟแล้วจ้า ตักเสิร์ฟแล้วเด้อ เมื่อกี้ใส่ลูกโดดลงไปนะ ลืมบอกนะจ๊ะ บอกใครชอบเผ็ด จะใส่พริกแห้งก็ได้นะ พริกแห้งทอดน่ะ นี่ใส่ลูกใส่เผ็ดๆสดๆนี่จ้า ปีกไก่น่ากินมาก แต่งหน้าในต้นหอมหน่อย เพื่อความสวยงามเนาะ เสร็จแล้วจ้า ขนมจีนน้ำยาป่าป้า เสร็จแล้ว ถ้าชอบและถูกใจได้กดติดตาม กดไลค์กดแชร์ให้ป้าด้วยนะ ขอบใจนะจ้า เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า